บักดำ ก็นอนสบายแท้บักอันนี้ฮะ โอ้
เอาพ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย นั่งเล่น ไปอีหยังหน่อยนี่
โอ้ ย่างมา ว่าสิไปตลาดจ้า
บ่ได้หยังกินแลงล่ะ
จังว่าสิไปหาเลาะเบิ่งจักคราวก่อน มันสิมีอีหยังเป็นตาแซ่บ
โอ้ ที่บ้านเฮาบ่มีหยังแล้ว แต่ว่าเข้ามาแล้วมาแล้วมีซีดีอยู่ มีแต่หมาบักดำนี่แหละ แต่ว่าอันหยอกไปหยอกมาแล้วอิจฉามันจังวะ
เจ้าอิจฉามันเฮ็ดหยังหั่นพ่อใหญ่
เอ้า เมียมันบ่เคยด่ามันจักเทื่อเด้น่ะ เมียมันบ่เคยจ่มให้มันจักเทื่อเด้ เห็นบ่ หมาบักดำ เห็นบ่ มันน่ะสบายแท้
โอ้ย อิจฉาฮอดหมาเนาะ
เอ้า ยากปานใด บ่มีเงินมีคำเจ้าบักจักบาท มันก็ยังอยู่ได้เนาะ มันไปเฮ็ดหาเลาะเดี๋ยวทั้งนอก กลับมาเมียมันก็บ่จ่มเนี่ย แม่นบ่ซั่น ชีวิตมันน่ะสนุกสุขสบายแท้
เออ ข้อยไปตลาดกันเด้อพ่อใหญ่
เออ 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 เกี่ยวกับยังระดับห้องบ่แลง